ดูพระอาจารย์ปั้นพระพุทธเจ้าเกลือกแก้ว พระพุทธรูป
ปั้นพร้อมกับลูกศิษยานุศิษย์บ้านไผ่ปรุง
แต่งทรงองค์เครื่อง
เนาะ
ไม่มีคาถาอยู่บาทนะ
เออ นี่มันคำสั่งอะไร สามอย่าง วจีกับสี
วจี
พูดปด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียด
เสียดสี
คนไม่รู้อย่างนี้เนี่ยนะ คนไม่รู้ยังทำกรรมหนักนะ แต่คนรู้
คนไม่รู้ย่อมทำกรรมหนัก
ไอ้พวกนักการเมืองนี่นะ มันกล่าวเท็จ ให้ลงคลิปลงยูทูบไปแล้ว